สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู กวางตุ้งไต้หวันผัดไข่ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ผัดกระเทียมให้พอมีกลิ่นหอม จากนั้นเราก็ใส่เห็ดฟางลงไป 300 กรัมค่ะ ผัดเห็ดให้พอสุก ใช้เวลาผัดเห็ดประมาณ 2-3 นาทีนะคะ พอเห็ดสุกดีแล้วเราก็ใส่ผักกวางตุ้งลงไป 300 กรัมค่ะ ผัดให้ผักกวางตุ้งเขาพอสลดนะคะ พอผักสลดดีแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไป 3 ฟอง แล้วก็ผัดไข่ให้สุกค่ะ พอไข่เริ่มสุกดีแล้วเราก็ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็จัดเสิร์ฟใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูสุขภาพนะคะ กวางตุ้งไต้หวันผัดไข่ สูตรพร้อมวิธีทำโดยละเอียดก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ วิธีทำง่ายๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ